ดินแดนดอกกระเจียว เขียวผักหวาน ยอดอาหารไข่มดแดง แมงแคงจักจั่น ลือลั่นวัฒนธรรมไทโซ่
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะครับ ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมครับ กับทางช่องของเฮานะครับ ช่องของเฮาก็จะได้นำทางคำขวัญของแต่ละอำเภอนะครับ มื้อนี้ก็ผมจะได้นำคำขวัญของอำเภอกุสุมาลย์นะครับ มาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังนะครับ พร้อมทั้งประวัติแบบคร่าวๆ แบบย่อๆ นะครับ ประวัติของทางอำเภอกุสุมาลย์นะครับ เป็นอีกหนึ่งอำเภออยู่ 18 อำเภอนะครับ ที่ขึ้นตรงกับจังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอกุสุมาลย์นะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ของอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร มีพื้นที่ประมาณ 450 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 283,750 ไร่นะครับ ห่างจากจังหวัดสกลนครตามถนนทางหลวงหมายเลข 22 ประมาณ 42 กิโลเมตรนะ แบ่งพื้นที่ออกเป็น 5 ตำบล 64 หมู่บ้าน มีอาณาเขตติดต่อกับเขตการปกครองเคียงข้างดังต่อไปนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอนาหว้านะครับ ทางอำเภอศรีสงคราม และก็อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ทิศใต้นะครับ ติดต่อกับอำเภอโพนนาแก้ว และอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอป่าปาก อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนครนะครับ อำเภอเมืองประกอบไปด้วย 5 ตำบลดังนี้ มีตำบล 1 นะครับ ตำบลอุ่มจาน 2 ตำบลนาเพียง 3 ตำบลนาโพ 4 ตำบลกุสุมาลย์ 5 ตำบลโพธิไพศาล ประวัติความเป็นมาของอำเภอกุสุมาลย์กับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ในพื้นที่อำเภอกุสุมาลย์พบหลักฐานเก่าแก่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ในกลุ่มวัฒนธรรมบ้านเชียงตอนปลาย ในบริเวณบ้านเมืองเก่า หมู่ 8 ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ ลักษณะเป็นเนินดิน ล้อมรอบด้วยที่นา หลักฐานเป็นเศษชิ้นส่วนของภาชนะเครื่องปั้นดินเผา สีขาวนวลตกแต่งด้วยลายเขียนสีแดงตาประทับรูปกริ่งดินเผาและลูกปัด แสดงให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์สมัยก่อน ประวัติศาสตร์ในพื้นที่อำเภอกุสุมาลย์ของเฮาต่อมาราวพุทธศักราช พุทธศตวรรษที่ 21 นะครับ ถึง 23 ก็พบพ้อว่ามีการเข้ามาตั้งถิ่นฐานของกลุ่มวัฒนธรรมล้านช้าง หรือไทยลาว ก่อนรกร้างไปก็โดยพบหลักฐานประเภทภาชนะดินเผาเนื้อแก่ง กลุ่มเตาลุ่มน้ำสงคราม และกองยาสูบและยังพบหลักฐานอื่นที่สืบเนื่องมาจนกระทั่งสมัย รัตนโกสินทร์นะครับ พุทธศตวรรษที่ 24 ถึง 25 การเกิดการบ้านการเมืองนะครับการเกิดบ้านเมืองของอำเภอกุสุมาลย์นี่ก็เริ่มชัดเจนขึ้นในช่วงรัชสมัยกรุงรัตนโกสินทร์โดยกลุ่มคนจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงที่เอิ้นว่าไทโซ่และก็หรือว่ากะโซ นะ มีเพียเมืองสูงเพียบุตรโคตรเป็นผู้ปกครองทำราชการ ขึ้นต่อเมืองมหาไซกองแก้วและผลกระทบจาก สงครามระหว่าง สยามกับเวียงจันทน์ทำให้เมืองมหาไซกองแก้วถูกกองทัพสยามเข้าตีแตะ ทำให้กรมการเมืองมหาไซกองแก้วและราษฎรรวมไปถึงเพียเมืองสูงเพียบุตรโคตร หลบหนีการกวาดต้อนของสยามเข้าไปอาศัยในเขตแดนยวน และตามภูเขาสูงต่อมาในปีพุทธศักราช 2347 อุปหาสสายคำราชวงศ์ หรือว่าคำท้าวจุลนีหรือว่าอิน พาครอบครัวราษฎรเมืองมหาไซกองแก้วนี่เข้ามาตั้งบ้านเรือน อยู่เมืองสกลเทวทวาปี และในปีพุทธศักราช 2385 ภายหลังจากเปลี่ยนชื่อเมืองสกลทวาปีเป็นเมืองสกลนคร กลุ่มการเมืองมหาไซกองแก้วก็ได้เข้ามามีบทบาทในการปกครองราชวงศ์ ได้รับคำสั่ง ไปเกลี้ยกล่อมราษฎรผู้ไทยแถบเมืองวัง นะครั้งนั้นก็จึงได้เกลี้ยกล่อมให้เพียเมืองสูงเพียบุตรโคตรและราษฎรไทยโซ มาแล้วก็ย่าง มาย่างนะครับมาเดินโดยกลุ่มผู้ไทยเมืองวังได้ไปตั้งบ้านเรือนขึ้นที่บ้านพานพร้าวนะปัจจุบันก็เป็นเมืองพันนานิคม เขตเมืองสกลนคร ส่วนราษฎรไทยโซ นำโดยเพียเมืองสูงเพียบุตรโคตรไปตั้งบ้านเฮือนขึ้นที่ริมห้วยขมาน หรือว่าเอื้อนซื่ออีบ้านกุดขมาน นะ บ้านกุดสมาน หรือว่าอุสุมานหรือว่าบ้านศรีสัตนราชนะ ศรีสัตนาคนะครับ ปีพุทธศักราช 2387 รัชกาลที่ 3 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์กับโปรดเกล้ายกบ้านกุดขมานเป็นเมืองกุสุมาลย์มณฑล ให้เพียเมืองสูงหลวงอรัญอาสาภายหลังได้รับพระราชทานเป็นพระอรัญอาสา เจ้าเมืองกุสุมาลย์มณฑลส่วนเพียบุตรโคตร ก็บ่ปรากฏอยู่ตำแหน่งใดต่อมาก็ครั้งปีพ.ศ. พุทธศักราช 2405 รัชสมัย ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เกิดความขัดแย้งระหว่างกรมการเมืองกุสุมาลย์ มณฑล เรื่องตำแหน่งหน้าที่ราชการท้าวขัตติยะขอแยกออกจากเมืองกุสุมาลย์มณฑลไปอยู่บ้านนาโพ จึงโปรดเกล้าให้ยกบ้านนาโพเขตเมืองกุสุมาลย์มณฑลนั้นขึ้นเป็นเมืองโพธิไพศาลนิคม โปรดเกล้าให้ท้าวขัตติยะ เป็นพระไพศาลพระพิสาร สิมมานุรักษ์ ดำรงตำแหน่งเจ้าเมืองและปีเดียวกันเมืองกุสุมาลย์มณฑลบริเวณริมห้วยขมานเกิดความแห้งแล้งและโรคระบาดจึงพากันอพยพมาตั้งอยู่ที่เมืองกุสุมาลย์ในปัจจุบัน ปีพุทธศักราช 2432 ภายหลังจากพระอรัญอาสาถึงแก่กรรมท้าวสุริยะหรือว่ากิ่งบุตรชายได้รับโปรดเกล้าเป็นเจ้าเมืองกุสุมาลย์สืบต่อมา และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระอรัญอาสา คันถึงพุทธศักราช 2439 ก็โปรดเกล้าให้เมืองประมาณ มณฑลและโปรดเกล้าให้เมืองประมาณมณฑลเมืองโพธิไพศาลนิคมไปขึ้นกับเมืองนครพนม เนื่องจากทั้งสองเมืองนี้ก็อยู่ในเขตแดนเมืองนครพนม จนถึงปีพุทธศักราช 2440 มณฑลจึงถูกจัดการเปลี่ยน ระเบียบตำแหน่งกรมการ 4 ตำแหน่งก็คือกันทุกเมือง ตามระเบียบกรมการหัวเมืองชั้นในพุทธศักราช 2445 จัดให้เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นเมืองกุสุมาลย์มณฑล ให้พระอรัญอาสาหรือว่ากิ่งจากตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการเมือง หลวงประชากุสุมาลย์หรือว่าลีตำแหน่งปลัดเมืองหลวงจำนานระงับกิจหรือว่าหนู ตำแหน่งศาลเมือง ขุนสนิทโยธาหอมตำแหน่งผังเมืองต่อมาทางมณฑลได้ยกเมืองกุสุมาลย์และเมืองโพธิไพศาลลงเป็นตำบลให้ขึ้นกับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร และอำเภอเมืองนครพนม ภายหลังประกาศเป็นกิ่งอำเภอกุสุมาลย์ขึ้นกับอำเภอเมืองสกลนครปีพุทธศักราช 2505 และประกาศยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอกุสุมาลย์ปีพุทธศักราช 2510 ขึ้นกับจังหวัดสกลนคร นะครับนี่ก็คือประวัติย่อๆของอำเภอกุสุมาลย์นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เข้ามารับฟังก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดถูกใจนะครับหรือว่ากดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้ฮันเดอร์นะครับ กดคอมเมนต์มานะครับพูดคุยทักทายกันคลิปของเรานะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์ นะสิ่งดีๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเรารับชมรับฟังอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำแน่เด้อนะครับติดตาม หนุ่มนาโนนไว้แน่นะครับช่องน้อยๆของเรานะครับนำสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปใหม่ผมจะนำมาฝากมาตอนกันว่าจะเป็นอำเภออะไรนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ไปซะก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ